โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ่าชาวคอนทราชาวบีบีชาวบอยแบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมา cast เกม ROV นะครับโดยวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยจะมาหนึ่งหนึ่งกับมาลีสวยมากเพื่อนของพี่เดี๋ยวผมจะเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังก่อนคือวันแรกที่ผมกลับมาเล่น ROV เนี่ยผมแพ้มันสองเกมติดเลยเกมละ ห้าพัน ห้าพัน ผมแพ้มันผมเสียเงินไปหมื่นหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี้เล่นไปสองเกมก็คือเสมอแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าผมมือยังไม่เข้าแล้วเกมนี้เนี่ยก็คือเกมละหมื่นห้าเดี๋ยวเราเนี่ยไปกินตังไอตาดีกว่านะครับทุกคนไป
ไอตัวนี้มันเป็นตัวแท้งหรือตัวอะไรวะเนี่ย
อุ้ยเฮียตัวอะไรกูเล่นอะไรวะเนี่ย
มาจาเนี่ย ตัวเวทหรือว่าตัวอะไรวะเนี่ยมาเจลอะ
กูเล่นไม่เป็นนะกูบอกก่อนนะเมื่อกี้กูยังคลอง skill อยู่เลยนะไอ้เฮียกูนึกว่ามันจะไม่มีตัวเล่นแล้วไอ้เฮียเอ้ยลืม เย็ดแม่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วยสั่งสอนมึงเองไม่ต้องห่วง
อันนี้คือ skill อะไรวะ
มาจาเอ้ยตัวเขาบอกตัวมึงบักเพื่อน
กูยังไม่รู้แล้วกูยังไม่รู้กูไม่รู้กูก็เล่นมั่วของกู
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนได้ไหม
ไม่เปลี่ยนเล่นไปแล้ว bug คืออะไร
ตัวมึงบัก เอาไอ้เหี้ยก็ตัวมึง
bug คืออะไรกูเล่นไม่เป็นไอ้เฮีย
อ่ะน้องบักคืออะไร
bug บ้าอะไร bug กูก็เล่นไปตั้งนานแล้วดิ
กันเนี่ยเห็นไหมเขาบอกมาจะแก้ยังมันบัก
ปังก็เสียเงินเอาดิกูไม่รู้หรอกกูเล่นไม่เป็นกูเล่นไม่เป็นกูบอกกันนะกูไม่รู้นะว่า
ไอ้เหี้ย
bug หรือไม่ bug กูไม่รู้ เฮ้ยเฮียเอ้ยทำเฮียอะไรของกูเนี่ย
ไหวอยู่นะ
คือเฮียอะไรก่อนวะเนี่ย
โหยเหี้ยมันแรงจังวะ
<laughs> กูอย่าว่าแต่มึงรู้เลยกูยังไม่รู้เลยว่าตัวกูคือเฮียอะไรตอนเนี้ย กูอ่านกันแป๊บนึง เฮ้ย
อ่านเหรออ่านอะไรอ่านอะไร กูถาม
โอ้
จบแล้วพี่เอา รีตัวใหม่ไหมล่ะเพื่อนมันต่างคนต่างเล่นไม่เป็น
มึงเล่นเป็นนะกิลเดอร์กูขี้เกียจรีแล้วก็ใครอยากรีก็เสียเงินครึ่งเอาดิ อุ้ย คืออะไรเนี่ยกู
ยากว่ะคนดูผมว่ายากมากนะเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะกูทำอะไรของกูวะเนี่ย
มึนมึนมึงโง่ๆแบบนี้พ่อ รู้เรื่อง
อุ้ย
ไหวนะ ฮึบ กูยากว่ะตัวมันเลื่อนไม่ลดเลยตัวมันบั๊กเว้ยเพื่อนเขาบอกเนี่ย
เฮ้ยอะไร ร้องอะไร ร้องอะไร
ตัวบั๊กไอ้เหี้ยแทนที่จะเปลี่ยน
เฮ้ยกูเล่นครั้งแรกกูไม่เคยเล่นมึงเคยเห็นกูเล่นไหมล่ะกูไม่รู้ร้อง
มาจามันโกง
ร้องอะไร
ตัวตัวเองบั๊กไอ้เหี้ยแทนที่จะเปลี่ยนไอ้เหี้ย
ร้องคุยอะไรสัตว์อุ้ยสวยแล้ว
เป็นเหี้ยอะไร
ไปแล้วดื้อ
ไปไหนล่ะ
ไปแล้วดื้อ
ออกเกมเถอะตาเล่นให้ตายก็แพ้ใช่ตัวมันมันบั๊ก
เฮ้ยเฮ้ยร้องเฮ้ยเฮ้ยมันบังแล้วเฮ้ยอุ้ย อุ้ย
ไปไหนอะไปไหนอะไอ้จอก
ร้องอะไรเนี่ยฮัลโหลนายนายร้องอะไรเนี่ย
ไม่ก็คนดูเขาพีว่าตัวพี่คิงบั๊กบอกพี่คิงหน่อย
เฮ้ยเราร้อง ร้องอะไร เฮ้ยไปอ่านดูมันบั๊กไอ้เหี้ยแล้วมึงอ่านดูเขาบอกว่าเขาแก้แล้วอย่าเหลี่ยมกูก็เล่นไม่เป็นคนดูมันพิมพ์หากูว่าให้เล่นตัวนี้
ถึงมึงเล่นไม่เป็นมันก็มี skill ส่วนตัวอยู่ถูกไหมล่ะเพื่อน
เอ้ยเพื่อนรอองอ
ลองอ่ะลอง
ไม่โทร
ลอง
เออ ร้องอะไรกูยังฆ่ามึงไม่ได้เลยเนี่ย
อันนี้ไม่กดใหม่แล้วตัวมันบั๊กไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมีคนมาช่วยร้องอ้าวอะไรอะไรอะไรทำอะไร
เออเห็นไหมตั้มยังรู้เลย
อุ้ยเฮียกูฆ่าไม่ได้ว่ะไอสัตว์เอ้ยคืออะไรวะเนี่ย
ตัวไอ้คิงอย่างโกงในแรงเขาแบนกันให้ควักแต่มันไม่บั๊กนะ
โอ้ย โอ้ย
ยาก
ร้องคุยอะไรสัตว์
ยากว่ะยากว่ะยากว่ะตัวกูยากว่ะอะไรเพื่อนมึงเป็นอะไร
ร้องดิร้องเอ้ยร้องยากเลย ร้องยากเลย
โอ้ยเฮีย
ร้องยากเลย ร้องยากไปเลยร้องอีก
มันยาก
ร้องอีกร้องอีกร้องอีกหมื่นห้าเนี่ยร้องอีกร้องดังๆร้องดังๆ
ไม่มีสมาธิแล้วอ่ะเอาแล้ว
หลอนแล้วดิมึงเวลาโดนกวนจริงแล้วหลอนดิ
หลอนอะไรใครหลอน ผมว่าผมไหวอยู่นะคนดู
หลอนดิ อุ้ยสวย
เลือดเขาไม่ลดอ่ะ
อุ้ย
อยากลดไม่ไรสัตว์ อยากลดไม่ไรสัตว์
อุ้ยกูโดนไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย
ทำอะไรเขาอะ
อะไรตั้มมึงเป็นอะไรมึงหนึ่งหนึ่งกับกูเผลอๆตัวมึงยังไม่เจียมเลย
โอ้ยอย่าพูดเลยประวัติมันมีโชคโชนว่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพี่กับบ้านแบบที่เคยซัดกันอะ
ร้องคุยอะไรสัตว์
อะไรล่ะเฮีย อะไรล่ะเฮีย เฮ้ยยากมากอ่ะคนดูยาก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 มากอ่ะคนดู
โอ้ย
ร้องคุยอะไรสัตว์
น่ะมันยากเว้ยไอ้เหี้ยตัวมันโกงเว้ย
ฮะมึงร้องคุยอะไร มึงร้องคุยอะไร
ผมโอ้โหโกงมากอ่ะ
เฮ้ยมึงฟังนะ
อุ้ย
คาบอ
อะไรเพื่อน
ไอ้ตั้ม
อุ้ย
อาคาบอ เราตั้มพูดดิว่าอาคาบอ อาตั้มพูดอีกรอบหนึ่งนี้ว่าอาคาบอ
แล้วแล้วเกมนี้เท่าไหร่นะครับ
ตัวมันบั๊ก
อ่ะหมื่นห้า
อุ้ยพร้อมโอนไหมอ่ะ
อ่ะหมื่นห้า
ถูกอะไรครับคนดูแล้วแต่จะโดนเขาจูงจมูก
เฮ้ยอะไรกูไม่ได้จุงจมูก ตัวคิวเดอร์มันโกงแต่มึงเล่นโง่ มึงเข้าใจปะ
มึงเล่นไหมล่ะกูเล่นมาจ้า
พี่เอาพี่เอาของผิดเลย
เอ้ยเอ้ยลองเอ้ยก็เอาจบตอนนี้ได้จบตอนนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูมา
อ่ะได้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 
ก็จบตอนนี้เล่นให้ดูเดี๋ยวเล่นให้ดูเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวโอนโอนก่อนเล่นเดี๋ยวเล่นให้ดูอุ้ย
ได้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 
อุ้ย
เฮ้ย
มันไม่ไหวเว้ยเฮียผมบอกให้ไม่ไหวเว้ย
เฮียเกือบไหวว่ะเกือบไหวเกือบไหวเกือบไหว
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวเว้ย
เกือบไหวไหวไหวนะ
ฮะฮะมันไม่ไหวเว้ย
ไหวนะถ้าเกิดใช้ท่าแบบไหวไหว
เออ เกิดเล่นแบบเล่นดีๆรอของครบมันไหววะแต่มึงมันโง่ไงมึงออกมาออก
ไม่มันยิงของครบแล้วมึงเป็นอะไรของกู
ของครบอะไรของครบอะไรดูดิดูดีๆของครบอะไร
ขายรองเท้าดิเฮีย
ไม่กูเพิ่งขายกูเพิ่งขาย
เออมึงยังไม่ขายรองเท้าไงตัวมึงมันต้องขายรองเท้าเว้ยไอ้เหี้ยไหวปะเนี่ยลุงฮัลโหลลุง
ขายรองเท้าดิเพื่อน เฮ้ยออกออกผิดแล้วออกผิดชิ้นแล้ว
เออใช่ออกผิดทีแล้วนะออกมาทำไมตัดเลือดอะโหลฮัลโหลเฟรมกูได้หมื่นห้า
โหครับ ทำอะไรอยู่ครับเพื่อน โอ้ยสวยครับเพื่อนคิง
หมื่นห้า
เอาไม่ได้เป็นเพื่อนพี่มารีแล้วเหรอ
เอาหมื่นห้า
ลืมเพื่อนตาเพื่อนตาเพื่อนตา
เอางี้ผมบอกให้เอาบุญนะป่ะว่าออกที่ไหนแล้วจะชนะ
ไม่ต้องเสือกครับเฉพาะตัวมึงไอ้เฮียยังเล่นไม่เป็นเลยไอ้เฮียมีเกมหรือเปล่ามีเกมหรือ
เอาหัวร้อนเฉย แพ้
โอ้ยโอ้ย
เปล่า
แพ้เหรอมีพี่จะ
โอ้ย
ไอ้เฮีย
หัวร้อนเพื่ออะไรแพ้แล้วหัวร้อน
เกมยังไม่มีเลย มาดิ
ก็มาดิก็ออกมาดิ
ออกไม่ได้ก็ดันไม่ดำดันนี่
ครับบอ
เอ้ากูจะไม่ดันได้ไงเออ
โอ้แล้วเพื่อนเพื่อนทำไมเพื่อนเขาไปอยู่เด็กหลังเหมือนเป็น
เออเล่นเล่น
เฮ้ย
เด็กหลัง
fair fair play หน่อยดิ
เฟรมตัวมึงไม่ต้องพูดหรอกมึง
ป้อมอ่ะ
fair play หน่อย
ยังเล่นไม่เป็น
fair play หน่อยโหล
เอา
fair play หน่อยโหล
เลย
เพื่อนก็จะอยู่แต่หลังป้อม
มันบั๊กเมื่อสาม
ไอ
ดิ
วันที่
มาลี
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
แล้วพี่ลีเห็น
โดนสามทีก็ไม่ไหว
เป็นอะไร
งงไปหมด
ไหมมึงอ่านดิมึงอ่าน
เฮ้ย
แล้วกูงง
ดิมึงอ่านดิ
เฮ้ยคืออะไร
ไปหมดแล้วกูงงไปหมดแล้ว
คืออะไร
ยอมรับบึ้ง
บั๊กอะไรมันไม่มีหรอกบั๊กอะ
เอ้ยเฮ้ยเพื่อนยอมรับบ้างว่าแพ้อย่าอย่าพานเวลากูแพ้กู
เฮีย
อืม
ยอมรับลูกผู้ชายหน่อยเว้ยลูกผู้ชายหน่อยเว้ยโหลนายไหวเอา
อุ้ย
หมื่นห้ากูลูกผู้หญิงโทษที
เอ้า
อ่ะก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรคนดูแล้วคนดูเยอะด้วยจะบิดก็บิดไปเลยเอาดิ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 
โอ้ย
แล้วแล้วไม่แล้วตาบอดอย่างว่าตาบิดคิงเป็นอะไร
แล้วคิงบอกยังว่าตาจะบิดคิงยังไม่ได้พูดนะแค่พูดว่าจะบิดก็บิดไปเลย
เออแล้วแล้วอ้ามาอ้างคนดูเพื่อ
อุ้ย อุ้ย
ไม่ไหวร้องเด็กสัตว์มึงร้องเด็กเวลาโดนกูสวนยาวอะ
อุ้ย อุ้ย
ทำไมกูต้องลองวะ
เวลาโดนกูสวนยาวอะ
อุ้ยเพื่อนกูโหดจัดเลย โอ้ยเพื่อนตาเพื่อนตาทำไมเลือดหายงั้นน่ะเพื่อน
มันตาหารรู้เลือดเฉย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยเพื่อนตาอุ้ยอุ้ยเพื่อนตาวัดเลยกูว่ามึงไหวเพื่อนมึงไหวมึงไหวสามหมื่นนี้มึงจะไม่เสีย
อุ้ยคลิปบัง
เฮ้ยเอ้ยไหวนี่
โอ้ย
อุ้ย
ไหวไหวว่าไหวว่า
โอ้ยโอ้ยมันจะตาย
อุ้ย
คนดูไหวนะไหวนะไหวนะ
มันจะตายมันจะตายมันจะตาย
อุ้ย
ไหวนะ
อุ้ย
ไหวนะ
โอ้
สวยแล้วว่ะ
ไหวนะ
ย
ไหวนะผมบอกให้ไหวนะ
สวยแล้วว่ะไอ้ตั้มพี่สวย
เห็นไหม
ไหวนะ
ว่ะ
ร้องดิมึงร้องดิ
ไอ้ตั้มพี่สวยว่ะ
ดูทรงกูดูทรงละ
มึงร้องดิ
ตั้มพี่สวยว่ะ
แค่อาจจะนะแค่อาจจะนะแค่อาจจะนะ
มึงร้องดิ
เอาหรอตั้มพี่สวยว่ะ
ตัวจริงเชื่อ
ลืมกดอันตีครับลืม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 
เอาหรอตั้มพี่สวยว่ะ
รีตัวไหม
ไอ้ควายเหมือนกูโง่
เฮ้ยไม่ต้อง
มึงมึงไม่มีสิทธิ์ต่อรองนะมึงไม่มีสิทธิ์ต่อรอง
โอ้ย
เออ
นะ
กูไม่ต่อรองก็ได้ กูไม่หรอกกูอยากเสียเงินหมื่นห้า กูอยากเสียเอาเชื่อกูหน่อยแด
พูดไปเหมือนเขาหาลี
เฮ้ยเพื่อนไปทำหน้างั้นน่ะโห
แงแงแงอูเวตัวสู้ไม่ได้อ้างคิงตัวบักเปลี่ยนตัวไม่คิงอะไร
หรอลี เออ ร้องไม่ให้คนเรามันร้องได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อน
อุ้ยไม่ไหว
อยู่กับเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ยเนี่ยเล่นกับเพื่อนอยู่ไหนที่จะไปไหนได้
ฟิกเกอร์โยกไม่ไหววะ ไม่ไหววะคนดูไม่ไหววะตัวมันไม่ไหวเว้ยตีไม่เข้าเลย
อะไร อุ้ย
ไหวนะ
ไปเพื่อนพูดอย่างนั้นน่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรนะ
ตัวไม่ไหววะ
บอกคิงว่าอะไรนะให้คิงลีเหรอ คิงไม่ลีหรอกคิงอยากได้เงิน คิงอยากเห็นคนร้อง
<laughs>
เอาร้องเฟรมร้องให้ฟังหน่อยดิเอา เอา เอา ฮัลโหลฟังกูนะมือยาสั่นเวลาเจอกูมือยาสั่น ฮัลโหลมือยาสั่นน่าจะจ่าย
อะไรใครจ่อยเรียกตัวบั๊กมา
โอ้ยร้องอีกแล้วไอลีร้อง
โอ้ยเหี้ยตัวบั๊ก
อุ้ยร้องร้อง
มันบั๊กไงพี่เนี่ยอธิบายได้ไหม
เออบ้างไงอ่ะบอกหน่อย
พอคนดูคนดูเขาพิมพ์มึงไม่อ่านอ่ะ
เอา
เอ้า
เหมือนเหมือนเหมือนไม่มีหมอมาพูดไปเรื่อยอันเนี้ยเออ
เออเหมือนไม่มีหมองอ่ะมึงลองดูดิบั๊กสิบเปอร์เซ็นต์ไม่บั๊กเก้า
เออ
ก็ถามคนดูไหมล่ะมึงถามคนดูเลยไหมจะได้
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะถาม
เลิก
เอ้
ดิอ่ะ
ร้องอ่าถ้าคน
ยเป็นไรไม่ไม่ต่อยบั๊กกูก็ได้เงินกูชิวๆกูชิวๆเลย
อุ้ย
ชิววัดมัดฟักโต๊ดเลย
อุ้ยสวยสวยไอ้ตาสวย
เออชิววัดมัดฟักโต๊ดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ตีก่อนนะว่ามามามาตีคิงดิมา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 เอาขออนุญาตเอาบูก่อน reload ช้า
เฮ้ยเหมือนเหมือนมีกลิ่นบิดนะนี่ช่วงเนี้ย
เขาเป็นคนไหนอ่านเม้นดิเนาะ
ลองอ่านเบสหน่อยดิ
เดี๋ยวไอ้คิดไอ้คิดร้อง
ไอคิดไปเอง
เฮ้ย
กูก็บอกว่าเล่นยังไงมันก็แพ้ตัวมันยังไม่แก้มึงอ่านดีเฮ้ยบอกมันดิ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่านคอมเมนต์ล่องหนอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตัวเองว่ะ
เฮ้ย อย่างนี้ได้แล้วเหรอวะ
เย็ดเย็ดเย็ด มิติใหม่มิติใหม่สตรีมเมอร์นะครับผมอ่านความคิดตัวเอง
อุ้ยโดน ขออนุญาตออกไปดูดดูด damage ชิวๆนะ อ่ะตาคิงสวนแล้วนะ
โหไม่ไม่ไม่ไหวว่ะโนฟิกเกอร์โยกว่ะ
เฮ้ยมันโยกเหรอ โยกไปไหนอะเฮีย
โอ้ยโดนเกือบโดนเฮ้ยกลับบ้าน
อาจารย์เอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะลองให้ฟังหน่อยดิ ฮะเอาเว้ เอาเว้
เป็นอะไร
เอางี้ถ้ามึงคิวคิวกูตัวหนึ่งดูกูให้มึงชนะกูเลย
อ่ะพูดแล้วนะ
ไม่ใช่ตานี้นะตาหน้า
ประมาทนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหรือเปล่าหลอกควาย
ขารับอย่างไวอ่ะ
ดู damage เจียวๆอ้าวจะหนีไม่ดี
นี่ไม่รีเสียงไปไหนอะพี่
อย่างงี้ปากดิคิดแม่ โอ้ยเชี่ย ยากว่ะคนดูยากมาก ยากครับคนดูยากมากครับ
โอ้ร้อนคอเลยว่ะไอ้เอ้ยขำจนร้อนคออ่ะ เดี๋ยวยอมเดี๋ยวคิงลดให้เอาป่ะอ่ะถ้ายอมตอนเนี้ยอ่ะ เอาไหม
ไม่ลดไม่เอาไม่เอาครับ
เอาเอาไม่เอาจะลดให้นะ
ไม่เอา ก็ไม่เอาก็บอกแล้วว่าไม่เอาไง
เอา เอาไม่เอา
ไม่เอาครับ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาครับ
เอาไม่เอา
เฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่กูเนี่ยถ้ากดยอมตอนนี้กูลดให้นะเอาไหมเอาไหม
รีบ โอ้
เออ
ลดเท่าไหร่
ลดหนึ่งบาท
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่คิง
หมายอกไก่
ผมว่าต้องเอานี้ออกว่ะแล้วเอาของเวทเต็มตัวผมว่าไหวนะคนดู
เย้
อันนี้อ่ะผมว่าไหวละ
เดี๋ยวนี้คิดของเองไม่พึ่งคนดูแล้วอ่ะ
ว่าไหวอยู่ทำอะไรในป่าเฮ้ย
หางอไง
อุ้ยโดน skill หนึ่งนี่สะดุ้งเดี๋ยว
เฮียเจ็บจังวะเฮียไม่น่าขายกับเวทเลยเฮีย
หายลีลาตัด
อุ้ย
สะดุ้งเดี๋ยวมึง หมาเห่าไหม
เฮ้ยเฮียไม่น่าขายกับเวทเลยแป๊บ
โยก flicker โยกไม่ทัน
ไม่อยากจบเลยว่ะ โหลนายฉันไม่อยากจบนายเลยว่ะนายโอนเถอะอะนายโอนเถอะนายไม่ไหวหรอกเว้ย
อะไรก็อีเกมเป็นอะไร
เอ้ยโอนก่อนอันนี้โอนก่อนอันนี้เงินเงินเยอะกูเล่นให้ได้กูเล่น
เอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้ได้แต่เงินเยอะไม่ได้บอกแล้วอันนี้เงินเยอะ
อ้าวที่ตัวเองเล่นต่อ
เอ้ย
อ้าว
เอ้า
เฮ้ย อีกอีกเกมอะไรนี่เงินเยอะโอนก่อนแล้วกูเล่นกูเล่นจริงเออกูให้แก้ได้แต่โอนก่อนครับอันนี้เงินเยอะครับ
อุ้ย
ไม่เอาครับสามหมื่นผมผมอ่ะไอเกมมึงได้เลยให้เล่นห้าพันเอาไหมล่ะแต่โอนก่อนกูให้เล่นกูให้เล่นสองหมื่นเลยก็ได้อ่ะกูให้กูแฟร์อ่ะแต่โอนก่อน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก็เล่นก่อนรอบเมื่อกี้โอ้ไอ้เฮียกูก็ไม่
ไม่เอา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 อันนี้บิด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 ไม่มันห้าพันเพื่อนสมมติถ้ามึงแพ้กูหนึ่งมันสองหมื่นเลยนะสองหมื่นเลยนะ อ่า
อันนี้เกมละหมื่นห้าไม่ใช่หรอ
อ่าก็เกมหน้าถ้ามึงแพ้กูล่ะ
อ้าวก็แพ้ก็สามหมื่น ก็โอน
เออ ไม่โอนมึงไม่โอนสามหมื่นมันเยอะไป
โอน
มันเยอะไปมันเยอะไปเอ้
โอ
ออันนี้โอนก่อนแล้วกูเล่นเลยอ่ะเดี๋ยวกูสร้างไว้รอเลยอ่ะแต่ขอโอนก่อนกูเล่นกูสู้กับมึงได้กูเล่นกับมึงได้กูให้มึงแก้ได้
ไว้แล้วทำไมเกมแรกเกมแรกเออเขาเคลียร์กัน
เฮ้ยก็กูบอกกูให้มึงแก้ได้
โอ้ What the fuck ก็เกมหน้าเกมหน้าก็หมื่นห้าก็เป็นสามหมื่น
What fuck
ไม่ไม่บิดอยู่แล้ว
เอ้ยงั้นไม่ไม่ได้ขอกูขอโอนก่อนเอาดิอะแล้วเกมหน้ากูฟังรอเลยกูเล่นกูบอกแล้ววันกูเล่นกับมึงมากู fair play ที่สุดแล้วกูไม่บิดมึงหรอกกูอยากเล่นกับมึงยาวๆกูวางแผนมาเนี่ยวันแรกให้มึงชนะให้มึงพอรู้สึกว่ากูสูสีกับมึงแล้วเนี่ยกูกินอย่างเงี้ยกูมึงรู้ไหมแผนของกูนะนี่เฮ้ยกูเล่นกับมึงยาวๆอยู่แล้วมึงไม่ต้องห่วง โอนโอนดิโอน โอน
ไม่อยากจับโทรศัพท์ผมเอาโทรศัพท์คนอื่นโอนดีกว่า
โอน เออเอาดิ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 
A few moments later.
โอนแล้วครับ
ไหนครับไหนครับ
หมื่นห้าครับดูครับใน stream ครับ
อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณมากมากครับเดี๋ยวคิงสร้างมาคิงสร้างคิงบอกแล้วคิง fair play อยู่แล้ว คิง fair play อยู่แล้วครับขอบคุณครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอไปกินตังอีกเกมหนึ่งมันก่อนนะครับเอ้ยหรือว่าอีกเกมเกมหน้าผมทำคลิปบิดแม่งเลยปะได้มาหมื่นห้าแล้วบิดแม่งเลยเอางี้ปะเอาไงดีเอาไงดีเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคิดสดหน้างานแล้วกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปตบเพื่อนเรากันนะครับทุกคนไป